ท่านผู้ชมครับเมื่อวันจันทร์ที่ 15 มีนาคม พุทธศักราช 2564 ได้มีเรื่องเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นในบัลลังก์ศาลอาญาเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ของศาลไทยตั้งแต่มีมาและตั้งมานัยยะและมิติในข้อคิดในเรื่องนี้มันมีอยู่หลายแง่มุมแน่นอนที่สุดที่ทุกคนพากันพูดในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ในขบวนการหรือในวงการกฎหมายในกระบวนการยุติธรรมศาลอัยการตำรวจราชทัณฑ์พากันตกอกตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นเรื่องมันเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมก่อนที่จะเข้าไปถึงหัวใจหลักของเรื่องนี้เนี่ยผมต้องอธิบายให้ฟังก่อนว่ามีความเป็นไปมาอย่างไงคือวันที่ 15 มีนาคมพุทธศักราช 2564 ศาลได้นัดพร้อมตรวจพยานหลักฐานคำว่านัดพร้อมตรวจพยานหลักฐานนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าสมมุติว่าอัยการเนี่ยเขาฟ้องพวกผมเมื่อฟ้องพวกผมในกรณีที่บุกทำเนียบรัฐบาลแล้วศาลกำลังที่จะนัดสืบพยานต้องมีการสืบพยานก่อนสืบพยานต้องนัดทั้งโจทก์และจำเลยเข้ามาเพื่อเอาพยานหลักฐานมาตรวจก่อนจำเลยก็มีสิทธิ์ตรวจพยานหลักฐานที่โจทก์จะฟ้องเรามีอะไรบ้างโจทก์ก็คืออัยการก็มีสิทธิ์ที่จะมาตรวจพยานหลักฐานที่เขาจะฟ้องเราและเรากำลังจะต่อสู้ว่าเรามีพยานหลักฐานอะไรบ้างคือทั้งหมดเนี่ยเป็นกระบวนการยุติธรรมที่ทำให้เกิดขึ้นเพื่อความเท่าเทียมกันโดยที่ไม่แบ่งแยกคือพูดง่ายๆไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบใครก็เอาเป็นว่าวันที่ 15 มีนาคมเป็นวันแรกของการนัดพร้อมการนัดพร้อมก็คือว่าโจทก์อัยการก็มาจำเลยทุกคนก็ต้องมาหมดเลยนะเมื่อนัดพร้อมแล้วจำเลยที่นัดพร้อมมาวันนั้นก็ประกอบด้วยคุณพริชชีวารักษ์หรือที่มีฉายาว่าเพนกวินคุณอานนท์ทนายอานนท์นำพาคุณรุ้งปนัสยาสิทธิจิระวัฒนกุลคุณภานพงษ์จาดนอกหรือที่เรียกว่าไมค์นายจตุพัฒน์บุญพัทรรักษาหรือว่าไผ่ดาวดินและนายชัยอมรแก้ววิบูลย์พันธ์หรือแอมมี่คดีเนี่ยถูกฟ้องเนี่ยร่วมกับแกนนำและแนวร่วมม็อบคณะราษฎรทั้งหมดเบ็ดเสร็จจำเลยมีทั้งหมด 22 คนทีนี้มาตราที่ผิดเนี่ยแต่ละคนก็โดนมาตราบางมาตราก็ไม่โดนนะฮะมีมาตราที่ผิดคือมาตรา 112 ก็คือว่าอาฆาตมาตร้ายเหยียดหยามดูหมิ่นพระมหากษัตริย์และความผิดมาตรา 116 มาตรา 116 ผมเคยโดนตัวผมเองเคยโดนมาตรา 116 กปปส.ก็เคยโดนมาตรา 116 ก็คือว่ายุยงปลุกปั่นก่อให้เกิดความวุ่นวายสร้างความไม่สงบเรียบร้อยขึ้นมาในสังคมกรณีที่เขาฟ้องคือกรณีที่ชุมนุมปักหมุดที่ท้องสนามหลวงเมื่อวันที่ 19-20 กันยายนพุทธศักราช 2563 ทีนี้ในการชุมนุมครั้งนี้เนี่ยในการนัดพร้อมครั้งนี้เนี่ยศาลไม่อนุญาตให้ผู้สื่อข่าวเข้าร่วมฟังการพิจารณาคดีเพราะว่าศาลท่านบอกว่าเป็นมาตรการป้องกันโรคระบาดเชื้อโควิด -19 ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นจำเลย 22 คนและทนายห้องพิจารณาคดีเป็นห้อง 701 ชั้น 7 เกิดเรื่องราวขึ้นมายังไงท่านผู้ชม คือนายพริชชิวารักษ์เพนกวินหนึ่งในจำเลย พร้อมกับจำเลยอีกหลายคนฝ่าฝืนคำสั่งศาลที่ไม่อนุญาตให้มีการแถลงใด ๆ ในที่เปิดเผย คือศาลเนี่ยบางกรณีเนี่ยเจ้าหน้าที่ศาลก็ทำเกินเลยไป แต่กรณีนี้ไม่ได้ทำเกินเลย อย่างเช่น ประชาชนที่เดินเข้ามาในศาลเนี่ยที่ประตูศาลเนี่ยถ้าใส่รองเท้าแตะรองเท้าหนีบก็ไม่ให้เข้า หมายความว่าแต่งตัวไม่สุภาพ โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงบางทีคนจนไม่มีรองเท้าใส่ ก็เลยใส่แค่รองเท้าแตะ บางทีพอเดินเข้าไปในศาลเข้าไปในบัลลังก์ปั๊บเนี่ยถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้เขาก็จะให้ถอดรองเท้าแล้วเดินเท้าเปล่าเข้าไป ซึ่งจริง ๆ แล้วผมก็ดูว่าเขาต้องการทำเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยเพราะเขาคิดว่าทุกคนควรจะมีรองเท้า แต่ว่าในข้อเท็จจริงคือคนบ้านนอกคอกนาบางคนเขาจนเขาไม่มีรองเท้าใส่เขาใส่ได้อย่างมากก็รองเท้าแตะนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ศาลต้องฝากเอาไปพิจารณาอีกทีหนึ่งแต่ว่าสิ่งซึ่งศาลเนี่ยเน้นมากก็คือความสงบเรียบร้อยในศาล 1ศาลจะไม่ถ่ายรูปในศาล 2ไม่ส่งเสียงเอะอะในศาล 3ไม่ให้มาอ่านแถลงการใดๆในศาลทั้งสิ้นศาลจะให้จำเลยเป็นคนพูดได้ ในกรณีที่เมื่อพิจารณาความเสร็จแล้วจำเลยยกมือบอกว่าข้าพเจ้าขอพูดสักหน่อยในเรื่องคดีความนี้ศาลจะอนุญาตให้พูดก็พูดไปเต็มที่เลยแต่การพูดไม่ได้มีผลต่อการพิจารณาคดี เพราะการพิจารณาคดีนั้นพิจารณาจากหลักฐานคำให้การสำนวนที่อัยการรับมาและส่งฟ้อง ก็คือปรากฏว่าแม้กระทั่งการนั่ง เนื่องจากอยู่ในศาลศาลมีมารยาทมีระเบียบเรียบร้อยทุกอย่าง คือต้องแต่งตัวสุภาพท่านผู้ชมนะฮะแต่งตัวสุภาพใส่เสื้อปล่อยชายก็ไม่ได้ นั่งฟังคำพิพากษานั่งฟังคำให้การ นั่งไขว่ห้างก็ไม่ได้ต้องนั่งธรรมดาปกติธรรมดา ให้ปิดโทรศัพท์ หรือไม่ก็ใช้โทรศัพท์โหมดเงียบ silent ไม่ให้มีเสียงออกมาเลยนะฮะนี่คือมารยาทกติกาที่ศาลมีมาแล้วตลอดเวลาห้ามถ่ายรูปห้ามอัดเทปห้ามทุกอย่างที่ตามระเบียบกรมราชทัณฑ์ก็มี อย่างเช่นว่าถ้าสมมุติว่าจำเลยเข้ามาในบัลลังก์แล้วเนี่ยใครจะเอากระดาษเอกสารอะไรให้จำเลยเนี่ยจะเป็นแผ่นหรือเป็นชิ้นเนี่ยไม่ได้ คนที่จะให้ได้คนเดียวก็คือทนายความของจำเลย ทนายความจำเลยอาจจะต้องเดินเข้าไปแล้วบอกว่าเอาเอกสารนี้นะให้ศึกษานิดนึงเพราะประเดี๋ยวต้องขึ้นคำให้การท่านผู้ชมเข้าใจนะฮะเรื่องนี้ และในขณะเดียวกันก็จะมีเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์สมมุติว่าจำเลย 22 คนที่เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์หน้าก็จะมีสัก 10 คน หรืออาจจะน้อยก็อาจจะ 8 คนหรือ 6 คนนั่งควบคุมอยู่ ทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า เนื่องจากศาลไม่ให้มีการแถลงอะไรก่อนเปิดเผย แต่ว่าคุณพริษฐ์ได้ประกาศถึงความอึดอัดใจและข้องใจ คืออึดอัดใจมากที่ทำไมศาลไม่ประกันตัว ระหว่างการพิจารณาคดี คุณพริษฐ์ก็เลยลุกขึ้น ยืนบนเก้าอี้ไม้ แล้วก็เอาแถลงการ2แผ่นซึ่งเป็นลายมือ ซึ่งยังไม่ทราบว่าเป็นลายมือคุณพริษฐ์หรือเป็นลายมือใครที่แอบส่งมาให้ทางคุณพริษฐ์และคุณพริษฐ์ก็อ่านกลางศาลเลยท่านดูรูปได้ อ่านกลางศาลเลยนะฮะเนื้อหาของอันนั้นโดยสรุปง่าย ๆ ก็คือว่าข้องใจที่ศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัวระหว่างการพิจารณาคดี โดยอ้างหลักการว่ายังเป็นผู้บริสุทธิ์เพราะคดียังไม่มีคำตัดสิน พร้อมทั้งเปรียบเทียบกรณีของแกนนำกปปสที่มีคดีมีการตัดสินแล้วแต่ยังได้รับการประกันตัวรวมทั้งไม่มีการตัดผมอีกด้วยเดี๋ยวท่านผู้ชมครับหยุดตรงนี้ก่อนอธิบายตรงนี้กันให้เข้าใจสักนิดหนึ่งโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยสิทธิรัฐธรรมนูญ ระบุว่าทุกคนเป็นผู้บริสุทธิ์หมดจนกว่าศาลจะพิพากษาออกมาแต่กระบวนการในการพิสูจน์ว่าตัวเองจะบริสุทธิ์นั้นมันจะต้องผ่านกระบวนการของการเข้าไปพิจารณาว่าคนคนนี้ระหว่างที่พิจารณาคดีอันนี้ระหว่างที่พิจารณาคดีหนักหนาสาหัสหรือไม่หรือเป็นคดีมโนสาเร่มโนสาเร่ก็ไม่เป็นไรนะฮะก็ปล่อยตัวชั่วคราวได้นะศาลก็ปล่อยตัวชั่วคราวหลายครั้งแม้กระทั่งแกนนำทั้งหลายราษฎร2563นี่ก็เคยถูกปล่อยตัวชั่วคราวมาตลอดโดยศาลไม่เรียกเงินประกันเลยแต่ในการปล่อยตัวชั่วคราวนั้นศาลจะบันทึกลงไปว่าศาลจะปล่อยตัวชั่วคราวจำเลยที่1 2 3 4 5 6แต่ห้ามไม่ให้จำเลยระหว่างที่ถูกปล่อยตัวชั่วคราวนั้นไปกระทำความผิดซ้ำอีกอันนั้นคือต้องถือว่าเป็นเงื่อนไขที่ศาลได้ระบุลงไปที่ว่าศาลได้ระบุลงไปปั๊บเนี่ยปรากฏว่าคนที่มากันทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นคนที่เคยถูกปล่อยตัวชั่วคราวมาแล้วและถูกกำกับด้วยเงื่อนไขอันนี้เมื่อมีเรื่องอีกครั้งหนึ่งในเรื่องกรณีของมาตรา116ยุยงปลุกปั่นให้เกิดความวุ่นวายไม่สงบเนี่ยศาลก็ต้องถือว่าอย่างเงี้ยถือว่าคุณทำผิดกติกาแล้วเงื่อนไขในการปล่อยตัวชั่วคราวครั้งแรกประกอบกับมีอยู่ 3-4 คนโดนเพิ่มคดีจากมาตรา116มาเป็นมาตรา112เผอิญมาตรา112นั้นเป็นคดีความที่ร้ายแรงคือคดีความตั้งแต่จำคุกตั้งแต่3ปีถึง15ปีนั่นคือคดีอาฆาตมาตร้ายต่อสถาบันกษัตริย์ทีนี้คดี112เนี่ยคนพวกนี้ไม่ใช่ไม่โดนก็โดนตลอดศาลก็ปล่อยตัวอัยการปล่อยตัวตอนนั้นน่ะตำรวจก็ปล่อยตัวชั่วคราวปล่อยตัวไปแล้วแต่ก็ยังไปทำซ้ำอีกเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทั้งหมด22คนเนี่ยคนที่ติดคุกอยู่ก็คือคนที่ไปทำผิดกติกาที่ศาลปล่อยตัวชั่วคราวท่านผู้ชมครับการปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะกลุ่มคนพวกนี้ในหลายๆกรณีหลายคดีศาลก็ปล่อยตัวชั่วคราวเช่นฆ่ากันตายขนาดฆ่ากันตายโทษเยอะบางครั้งศาลก็ยังปล่อยตัวชั่วคราวมีเงินประกันมีหลักประกันใช้เงินประกัน5ล้านบาท3ล้านบาทโน่นนี่นั่นนะฮะสมัยที่ผมโดนคดีเนี่ยเขาปล่อยตัวชั่วคราวผมเนี่ยผมต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันถึง12ล้านบาทศาลก็ปล่อยตัวชั่วคราวแต่เมื่อการปล่อยตัวชั่วคราวมาแล้วเนี่ยถ้าเป็นคดีที่ครึกโครมสร้างปัญหาให้กับสังคมทำให้คนให้ความสนใจมากศาลก็จะระบุว่าห้ามไม่ให้จำเลยไปกระทำการใดๆเช่นข่มขู่พยานหรือห้ามไม่ให้เดินทางออกนอกประเทศนอกจากว่าศาลจะอนุญาตนั่นก็คือว่าถ้าคุณจะไปต่างประเทศเหมือนอย่างคดีทำเนียบรัฐบาลหรือคดีสนามบินซึ่งพันธมิตรเป็นจำเลยอยู่นั้นในการพิจารณาคดีเป็นปีๆเนี่ยจำเลยหลายคนรวมทั้งผมสมัยนั้นด้วยต้องการจะเดินทางไปต่างประเทศก็ไปยื่นคำร้องเพิ่มเติมว่าเรามีความจำเป็นต้องเดินทางไปต่างประเทศเพราะอะไร1 2 3 4ศาลก็บอกว่าเอาได้อนุญาตให้ไปแต่ต้องบอกว่าไปวันไหนและกลับวันไหนแล้วก็เพิ่มวงเงินประกันเข้าไปอีกคือต้องเพิ่มอีก 600,000 บาทหลังจากที่ประกันตัวแล้วนะในเงินประกันตัวอันเก่านะยังต้องหาเงินมาประกันอีก 600,000 บาทพอกลับมาก็ต้องมารายงานตัวที่ศาลว่ากระผมได้กลับมาแล้วนะครับเซ็นรับทราบแล้วค่อยไปถอนเงินประกัน 600,000 บาทเห็นไหมท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วการปล่อยตัวชั่วคราวมีเงื่อนไขตลอดเวลาเอาละสมมุติว่าผมโดนคดีเรื่องสนามบินแล้วปล่อยตัวชั่วคราวแล้วผมไปทำอะไรก็ตามที่จะทำให้รูปคดีมันผิดไป อัยการก็มาร้องว่าขอให้ถอนคำสั่งปล่อยตัวชั่วคราวนายสนธิ ลิ้มทองกุลเพราะว่านายสนธิเมื่อได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวแล้วไปก้าวก่ายกับพยานบุคคลในเรื่องคดีอันนี้ศาลก็เลยจะเรียกผมมาแล้วก็มาไต่สวนถ้าสิ่งที่อัยการร้องนั้นเป็นความจริงศาลก็จะบอกว่าถ้าอย่างนั้นศาลจะถอนสิทธิในการปล่อยตัวชั่วคราวสรุปคือผมก็ต้องไปเข้าคุกเหมือนเดิมไม่สามารถประกันตัวได้ท่านผู้ชมเข้าใจตรงนี้เลยใช่ไหมเมื่อเข้าใจแล้วท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าสิ่งที่นายเพนกวินหรือรุ้งมันมนัสยาหรือบรรดาพรรคพวกเขาเนี่ยมาเรียกร้องเนี่ยมันไม่ใช่มันผิดและก็อีกประการหนึ่งคดีความของกปปส.มีการพิพากษาแล้วเมื่อพิพากษาแล้วเนี่ยโทษเนี่ยมันน้อยเขาก็ให้ประกันตัวได้ทันทีแต่พอใครที่โทษมันเกิน5ปีไปเขาก็บอกว่าเขายังไม่ให้ประกันตัวเอาเข้าคุกก่อนรอคำสั่งศาลเพราะว่าศาลก็จะส่งคำขอประกันตัวปล่อยตัวชั่วคราวนั้นขึ้นไปให้ศาลอุทธรณ์ศาลชั้นที่2เป็นผู้พิจารณาเนื่องจากว่าคดีนี้จบที่ศาลต้นแล้วกำลังจะขึ้นไปสู่ศาลอุทธรณ์ก็ให้สิทธิศาลอุทธรณ์นั่นแหละเป็นคนตัดสินใจว่าควรจะปล่อยตัวชั่วคราวคนนี้ไหมด้วยเหตุนี้เนี่ยคนอย่างพุทธิพงษ์ปุณกันณัฐพลทีประสุวรรณและหลายหลายคนที่วันนั้นไม่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวก็เพราะว่าโทษจำคุกมันเกิน5ปีเขาก็เลยต้องให้ศาลอุทธรณ์เอาละทีนี้มาถึงราชทัณฑ์บ้างผมนี่ไม่เคยมีปัญหาในเรื่องตัดผมเพราะว่าผมสั้นอยู่แล้วแต่สำหรับคนที่บอกว่าทำไมเข้าไปแล้วไม่ตัดผมแล้วทำไมพวกเขาต้องตัดผมง่ายนิดเดียวครับมันเป็นดุลพินิจของเจ้าหน้าที่เรือนจำเจ้าหน้าที่เรือนจำรู้อยู่แล้วว่าพวกกปปส.ที่เข้าไปเนี่ยไม่ใช่เขาเป็นอดีตรัฐมนตรีแต่รู้อยู่แล้วว่าเรื่องขอประกันตัวของเขาน่ะได้ส่งไปสู่ศาลอุทธรณ์แล้วไม่เกิน2วันคำสั่งศาลอุทธรณ์ต้องตกลงมาแน่นอนว่าให้ปล่อยตัวได้เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็จะรอแค่2วันรอคำสั่งศาลอุทธรณ์ตกมาแต่ว่าเพื่อรอผมเข้าใจว่าวันนั้นเนี่ยเขากำลังรอแล้วคำสั่งศาลอุทธรณ์มาวันเสาร์ใช่ไหมฮะท่านผู้ชมจำได้ไหมมาวันเสาร์แต่ถ้าเสาร์ไม่มาอาทิตย์ไม่มาแสดงว่าไม่ได้ละเขาก็จะตัดผมทันทีและทำไมของพวกทนายอานนท์พวกคนโน้นคนนี้ถึงถูกตัดผมอ่ะก็ง่ายนิดเดียวเพราะว่าเขาไม่ให้คุณประกันตัวเมื่อเขาไม่ให้คุณประกันตัวเขาก็ต้องตัดผมคุณสิดุลพินิจอยู่แค่นี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่คนพวกนี้ทำเนี่ยในศาลเนี่ยในบัลลังก์เนี่ยนอกจากขึ้นไปอ่านแล้วเนี่ยแล้วยังคนที่มีอารมณ์คนที่เข้าไปเอาขวดน้ำที่ทานเนี่ยขว้างลงบนพื้นแล้วกล่าวคำหยาบคายหลายอย่างนะฮะคือพูดง่ายว่าไม่เคยมีใครกล้าทำแบบนี้มาก่อนท่านผู้ชมครับหลายคนก็บอกนี่คือการละเมิดอำนาจศาลแน่นอนละเมิดอยู่แล้วพูดต่อว่าแล้วศาลจะทำยังไงจากนี้ไปแต่ผมอยากให้ดูอีก2มิติมิติหนึ่งเนี่ยเด็กพวกนี้เป็นหน่วยกล้าตายของไอ้พวกผู้ใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังเด็กคือผู้ใหญ่พวกนี้เนี่ยที่อยู่เบื้องหลังเด็กเนี่ยส่งเด็กพวกนี้มาติดคุกติดตารางแล้วแสดงความกล้าตายไม่กลัวตายออกมามิติตรงนี้เนี่ยที่สำคัญที่สุดทำไมต้องทำที่ศาลอย่างที่ผมบอกนะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ศาลไทยครั้งแรกท่านผู้ชม100 กว่าปีเพิ่งจะมีคนกล้าที่จะออกมาหมิ่นศาลละเมิดศาลด้วยการกระทำที่ไม่เคยมีใครคิดว่าจะมีเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นแสดงว่าอะไรท่านผู้ชมท่านผู้ชม คิดให้ลึกกว่าอีกชั้นหนึ่งแสดงว่าหลักเสาหนึ่งของประเทศไทยก็คือศาลเพราะว่าศาลเนี่ยผมเนี่ยพูดตลอดเวลาในการต่อสู้เวลาผมประท้วงผมเป็นแกนนำผมบอกให้เรื่องมันจบที่ศาลศาลว่ายังไงผมยอมทุกเรื่องท่านผู้ชมจำได้ไหมคดีของผมที่ศาลฎีกาพิพากษามายืนตามศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ให้จำคุกผม20 ปีเมื่อวันที่6 กันยายนพุทธศักราช 2559 ท่านผู้ชมถามผมสิว่าผมพอใจไหมผมไม่พอใจและท่านผู้ชมรู้ไหมผมทำยังไงวันนั้นผมยอมรับคำพิพากษาผมไม่ปฏิเสธเพราะผมเคารพในศาลทั้งที่ผมระหว่างสู้คดีเนี่ยผมโดนอดีตอธิบดีศาลอาญาบางคนกลั่นแกล้งผมเอาสำนวนผมนี่ไปเก็บเอาไว้ที่ห้องเขาศาลชั้นต้นจะพิพากษาให้รอลงอาญาเขากลับเขียนคำพิพากษาใหม่และบอกผู้พิพากษาศาลชั้นต้นเจ้าของคดีบอกว่าถ้าคุณยังยืนยันอย่างนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนองค์คณะใหม่เอาองค์คณะใหม่เข้ามาอธิบดีศาลอาญาคือผู้บริหารระดับสูงของศาลสูงสุดเพราะฉะนั้นแล้วผู้พิพากษาก็ไม่อยากจะไปทะเลาะด้วยเอาละท่านผู้ชมนี่ผมเล่าให้ฟังว่าถ้ามันจบที่ศาลยังไงก็ตามไม่ว่าจะเป็นคดีศาลตัดสินพิพากษาประหารชีวิตจำเลยที่ฆ่าข่มขืนผมก็ไม่เห็นไอ้จำเลยนั้นลุกขึ้นมาแล้วยืนบนเก้าอี้แล้วแหกปากร้องบอกว่าเฮ้ยไม่ยุติธรรมไม่ยุติธรรมผมไม่ได้ทำยอมรับในคำพิพากษาประเทศชาติมันเดินหน้าไปได้เพราะมันถึงที่สุดท้ายแล้วทุกคนต้องยอมรับกติกาเป็นยังไงเฮ้ยทะเลาะกันตั้งแต่ตำรวจแล้วตำรวจเข้ามาเอาทะเลาะตำรวจทะเลาะอัยการไม่ถูกศาลชั้นต้นไม่ถูกศาลชั้นอุทธรณ์แต่ต้องไปจบที่ศาลฎีกาคือที่สุดนั่นคือจุดจบของมันเหมือนนักมวยชกกันไปชกกันมาในที่สุดแล้วคณะกรรมการตัดสินว่าฝ่ายแดงชนะก็ต้องจบตรงนั้นเพราะว่ามีกรรมการเป็นคนชี้ขาดในที่นี้ในประเทศนี้และในทุกประเทศในโลกนี้กรรมการที่ชี้ขาดความขัดแย้งในสังคมไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจเรื่องสังคมเรื่องการเมืองก็คือศาลส่วนศาลนั้นมีดีกี่เปอร์เซ็นต์มีชั่วกี่เปอร์เซ็นต์ก็เป็นเรื่องของศาลแต่อย่างน้อยที่สุดผมเชื่อว่าศาลที่ดีๆมีเกินกว่า 80 กว่าเปอร์เซ็นต์สังคมทุกสังคมมีคนดีและคนเลวทั้งนั้นแต่งานนี้ท่านผู้ชมเชื่อผมสิทั้งผู้พิพากษาดีและเลวสุมหัวกันรวมตัวกันเห็นด้วยว่ามึงละเมิดศาลไม่ได้งานนี้เพราะว่าถ้าปล่อยให้แบบนี้เกิดขึ้นแล้วยังไม่มีอะไรมาอีกเนี่ยนะจัดการให้เด็ดขาดนะมันจะเป็นตัวอย่างที่เลวมากและก็จะมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นต่อไปเรื่อยๆไม่รู้จักจบแล้วศาลจะเป็นที่พึ่งสุดท้ายได้ยังไงถ้าอย่างนั้นแล้วอีกหน่อยคนขึ้นศาลจำเลยมีทางแพ้ก็สามารถจ้างมวลชนมาสัก10,000 คนแล้วมาบุกเข้ามาในศาลใช่ไหมมาล้อมศาลไม่ได้ท่านผู้ชมผมอยากจะฝากให้คิดเรื่องนี้ผมไม่ได้เกี่ยวกับผมไม่ได้เป็นอะไรทั้งสิ้นผมเอาข้อเท็จจริงมาเพื่อเล่าให้ฟังอีกมิติหนึ่งท่านผู้ชมลองคิดดูซิว่าศาลเนี่ยทำหน้าที่ในพระปรมาภิไธยใช่ไหมการที่เพนกวินลุกขึ้นมาพูดแล้วก็ชี้หน้าไปที่ศาลนั่นข้างหลังศาลข้างหลังเก้าอี้ศาลคือรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10มิตินี้ยังไม่มีใครเคยคิดคือตีวัวกระทบคราดด่ากฎหมายด่าศาลแต่ไปกระทบพระเจ้าอยู่หัวเพราะว่าพระองค์ท่านให้ศาลเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนพระองค์ท่านปฏิบัติหน้าที่ใน พระปรมาภิไธยท่านผู้ชมโอ้เกมนี้ลึกซึ้งท่านผู้ชมลึกซึ้งมากเอาละถามต่อท่านผู้ชมงานนี้เนี่ยผมต้องตำหนิกรมราชทัณฑ์จริงๆแล้วเนี่ยกรมราชทัณฑ์หรือแม้กระทั่งคุณสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยกลัวเด็กมากจนเกินไปไม่มีอะไรน่ากลัวเลยแม้แต่นิดเดียวจับระเบียบเอาไว้ระเบียบเนี่ยต้องเข้มก็ถ้าคุณตอบโต้กับนักโทษคนอื่นอีกมาตรฐานหนึ่งแล้วคุณจะไปกลัวเด็ก3นิ้วได้ยังไงคุณก็ต้องใช้เพราะเขาเข้าคุกมาแล้วเขาเป็นผู้ต้องขังสิทธิของผู้ต้องขังเท่าเทียมกันหมดไม่ว่าจะยากดีมีจนแต่ส่วนใหญ่แล้วคนรวยไม่ค่อยจะได้ติดคุกคนจนติดคุกมากกว่าหรือคุณจะเป็นอดีตรัฐมนตรีก็ตามไม่สำคัญต้องเท่าเทียมกันเท่าเทียมกันยังไงท่านผู้ชมประการแรกกรมราชทัณฑ์ต้องหาตัวคนรับผิดชอบมาให้ได้ว่านายเพนกวินมันได้กระดาษ2ฉบับแล้วมายืนอ่านมันได้มาจากใครเวลาผมขึ้นศาลท่านผู้ชมครับเชื่อผมสิถ้านับ1ใน10ของคนที่ขึ้นศาลเยอะที่สุดในประเทศไทยเนี่ยผมต้องอยู่1ใน10นั้นผมโดนคดีหมิ่นประมาทนี่เป็นร้อยคดีในชีวิตการทำงานผมผ่านมาหมดแล้วแล้วระหว่างที่ผมถูกจำคุกอยู่เนี่ยผมก็ขึ้นมาขึ้นศาลและผมจำได้ว่าเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เขาจะกันไม่ให้ใครมาคุยกับผมไม่ให้คนที่จะคุยกับผมได้คือทนายยิ่งเอกสาร ส่งเศษกระดาษมาให้ผมดูเนี่ยถ้าเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์อยู่ข้างๆตัวเห็นแล้วบอกผิดเนี่ยเขายึดได้ทันทีเลยนะแล้วเขาภาคทัณฑ์ผมได้ทันทีข้อที่2ระหว่างที่ทนายอานนท์เพนกวินหรือรุ้งที่อยู่ในคุกเนี่ยทำไมจู่ๆชอบมี Facebook Twitter ออกมาว่าพูดอย่างนี้พูดอย่างนี้เพนกวินบอกว่าเราอย่างนี้เรากักขังความจริงไม่ได้ตัวนี้ให้ทุกคนสู้ต่อไปคำถามอย่างนี้ท่านผู้ชมเอามาจากไหนจากการเยี่ยมท่านผู้ชมรู้ไหมว่าเรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ยเขาอลุ่มอล่วยมากที่สุดละเขาให้เยี่ยมวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์แม้กระทั่งวันเสาร์เว้นเสาร์เขายังให้เยี่ยมได้เลยสมัยผมอยู่เรือนจำของเปรมเขาให้เยี่ยมได้แค่2วันอังคารกับพฤหัสแล้วอาหารการกินนี่เขาส่งให้ทานได้ญาติซื้อฝากได้ส่งเข้ามาทานได้สมัยอยู่คลองเปรมไม่มีสิทธิ์ต้องสั่งซื้อจากร้านค้าของเรือนจำแล้วในการที่จะพูดท่านผู้ชมครับเวลาคนมาเยี่ยมเนี่ยเวลายิบโทรศัพท์มาแล้วพูดกันเนี่ยท่านผู้ชมรู้ไหมว่าเขาอัดเทปหมดทุกคนเขาอัดเทปเพื่อเอามาดูเพราะว่ามีผู้ต้องขังในเรื่องยาเสพติดเยอะเขาจะรู้ว่าคุยกับใครส่งสัญญาณอะไรกันมาหรือเปล่าทำให้การค้ายาเสพติดจะต่อเนื่องบางคนนี่เป็นราชายาเสพติดเข้าไปอยู่ในคุกแล้วมีคนมาเยี่ยมเพื่อที่จะถามว่าเฮียล็อตนี้ของใจส่งที่ไหนเก็บเงินที่ใครแต่เขาจะมีโค้ดของเขาเองเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโดยพื้นฐานแล้วเขาต้องอัดเทปเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแล้วกติกาของเรือนจำเป็นยังไงกติกาเรือนจำก็บอกว่าเวลาคุณมาเยี่ยมผมเนี่ยให้พูดทักทายกันแบบไหนล่ะท่านผู้ชมความสุขความสบายเป็นยังไงอยู่ในคุกดีไหมจะฝากความคิดถึงไปให้คนโน้นคนนี้พูดได้แต่ถ้านอกเหนือจากเรื่องส่วนตัวเรื่องความสุขความทุกข์ของตัวเองแล้วจะไปพูดในเรื่องของประเด็นทางการเมืองเขาไม่ให้พูดทำไมเขาถึงไม่ให้พูดท่านผู้ชมทำไมเขาพูดแค่นี้เราต้องไม่ลืมเมื่อใดก็ตามเราเดินก้าวเข้าคุก เราเปลี่ยนแปลงสถานภาพจากเพนกวินพริชชีวารักษ์รุ้งมนัสยาทนายอานนท์เปลี่ยนสถานภาพแล้วเปลี่ยนเป็นอะไรท่านผู้ชมเปลี่ยนเป็นคนคุกคนคุกก็มีกติกาของคนคุกคนอยู่นอกคุกก็มีกติกาของคนอยู่นอกคุกนั่นคือเหตุผลว่าทำไมในคุกเขาไม่ให้ใช้โทรศัพท์ไม่มี Facebook คอมพิวเตอร์ไม่มีอินเทอร์เน็ตเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมอยู่คลองเปรมเนี่ยเขามีระบุเลยนะว่าคุณต้อง list คนชื่อมาไม่เกิน10คนที่จะเยี่ยมคุณได้ถ้าคนเข้ามาเยี่ยมไม่ใช่1ใน10เขาไม่ให้เยี่ยมนะผมคิดว่าถ้าท่านอธิบดีราชทัณฑ์และผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพถ้าท่านยึดระเบียบตรงนี้เอาไว้ปัญหาไม่มีท่านก็ฟังนี่ก็ในเมื่อท่านอัดเทปทุกคนอยู่แล้วนี่ที่เขามาเยี่ยมท่านก็ฟังเทปที่ว่าคนจะมาเยี่ยมทนายอานนท์เขาพูดยังไงเยี่ยมเพนกวินพูดยังไงถ้าเพนกวินบอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้ต้องอย่างงี้นะคุณต้องไปชุมนุมกันใหม่นะคุณต้องอย่ายอมแพ้นะคุณต้องใช้ระเบียบราชทัณฑ์จับเลยบอกว่าจากเทปที่เราฟังคุณพูดอยู่เนี่ยเทปที่พอเราฟังคุณพูดคุณยังยุยงส่งเสริมทำผิดระเบียบของคุกเพราะฉะนั้นแล้วจะสั่งห้ามไม่ให้คุณถูกได้รับการเยี่ยมเป็นระยะเวลา1เดือนบทลงโทษมีนี่ท่านทิบดีครับท่านต้องเอาระเบียบพวกนี้เนี่ยจับมันในเมื่อท่านใช้ระเบียบนี้กับคนคุกทั่วไปแล้วท่านจะไปยกเว้นกับพวก3นิ้วพวกนี้ได้ยังไงต้องเท่าเทียมกันสิพอคุณเดินเข้ากรงขังแล้วสิทธิของคุณกับสิทธิของผมเท่าเทียมกันหมดก็คือเป็นคนคุกท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเห็นด้วยกับผมไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมหวังว่ากรมราชทัณฑ์และรัฐมนตรีสมศักดิ์ต้องรีบปรับเรื่องนี้แล้วถ้าท่านยื้อให้แม่นอยู่บนระเบียบและความถูกต้องว่ากติกามันต้องเป็นอย่างนี้งี้แล้วเนี่ยไม่มีใครหรอกท่านผู้ชมจะมาว่าท่านได้ไม่มีใครใครจะมาว่าล่ะคุณเป็นเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์คุณเป็นปลายทางเข้าใจไหมฮะท่านผู้ชมปลายทางส่งมาจากศาลแล้วคุณจับคุกพวกม็อบ3นิ้วจะไปป่วนคุณได้ยังไงเฮ้ยก็ผมทำหน้าที่ผมนี่เมื่อศาลไม่ประกันตัวคุณต้องเข้าคุกเมื่อคุณเข้าคุกแล้วกติกาคุกมียังไงคุณก็ต้องทำตามกติกาคุกจบผมผิดตรงไหนอะผมไม่ผิดนี่ก็ผมบอกแล้วไงกติกาว่าถ้ามีคนเยี่ยมให้พูดเฉพาะเรื่องส่วนตัวไม่ให้พูดโบกปั่นหรือทำอะไรแล้วเขาก็รู้ว่าคุณได้ดักฟังโทรศัพท์ทุกคนอยู่แล้วถ้าคุณดักฟังโทรศัพท์ผู้พ่อค้ายาเสพติดได้ทำไมคุณจะไม่ดักฟังโทรศัพท์ของคนที่มุ่งมั่นที่จะล้มล้างการปกครองของประเทศไทยได้ท่านผู้ชมเห็นด้วยกับผมไหมสิ่งที่ผมพูดนี่คือความจริงและอย่าลืมท่านผู้ชมมิติ2มิติที่ผมพูดไปหลายคนพูดเรื่องนี้แต่ลืมคิด2มิตินี้สั่นคลอนสถาบันกษัตริย์สั่นคลอนรัฐบาลและอะไรล่ะเป็นเสาหลักของสังคมถ้าไม่ใช่เสาหลักกระบวนการยุติธรรมแน่นอนกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันบิดเบี้ยวคนรวยไม่ติดคุกบอสอยู่วิทยาเงี้ยมันมีอยู่แล้วแต่ในส่วนที่เหลือที่พอที่จะประคับประคองกันได้เราต้องประคับประคองให้เสาหลักตรงนี้มันยังยืนอยู่ได้อย่างเข้มแข็งเพื่อให้ทุกอย่างมันจบลงที่นี่โดยที่ไม่ต้องมาทะเลาะกันอีกต่อไปท่านผู้ชมครับผมได้ข่าวมาว่าตอนนี้ศาลอาญากำลังพิจารณาอยู่กำลังหาหลักฐานอยู่เข้าใจว่าคงจะลงโทษอย่างรุนแรงกับคนที่ละเมิดศาลคงอีกไม่นานละอีกไม่กี่วันนี้แต่ถ้าศาลงานนี้ไม่ชักดาบออกมาแล้วฟันให้ขาดสะพายแร่งเลยคนที่ละเมิดศาลแบบนี้อีกหน่อยศาลประเทศไทยซึ่งปัจจุบันนี้ฝ่ายตรงข้ามศาลก็บอกว่าเป็นแค่ศาลเจ้าเท่านั้นเองศาลเพียงตาศาลพระพรหมต้องทำให้เห็นการละเมิดศาลจะปล่อยให้ละเมิดไม่ได้ในขณะเดียวกันหลายคนก็ ออกความเห็นมาว่าศาลเองบางทีก็ไม่ให้เกียรติแล้วก็เป็นคนซึ่งลืมตัวชอบตะคอกจำเลยตะคอกคนโน้นตะคอกคนนี้นั่นเป็นเรื่องของส่วนบุคคลแต่หลักการเรายังคงต้องยึดมันให้มั่นเอาไว้อยู่ต่อผมเชื่อว่าเรื่องนี้จะยังไม่จบเพียงแค่นี้เพราะว่าคนพวกนี้ยังต้องขึ้นศาลอีกต่อไปอะไรถ้าเป็น video conference ได้ก็ให้เป็น video conference ซะท่านผู้ชมครับการที่ศาลไม่ประกันตัวนั้นเป็นสิทธิดุลพินิจของศาลและเท่าที่ผมเล่าให้ท่านผู้ชมฟังมาตั้งแต่ต้นแล้วเนี่ยศาลไม่ได้ทำผิดหรอกผมโดนตอนที่ผมโดนคดีผมโดนศาลขั้นต้นพิพากษาผม20 ปีผมยื่นประกันทำไมศาลให้ประกันเพราะจำเลยเป็นคนที่มีชื่อเสียงจำเลยเป็นคนที่ไม่มีประวัติการหนีศาลและจำเลยเป็นคนที่ไม่เคยทำอะไรนอกลู่นอกทางศาลจึงให้ประกันตัวแต่คิดค่าประกันตัว10 ล้านบาทและขณะเดียวกันห้ามจำเลยเดินทางออกนอกประเทศจบศาลให้ประกันท่านผู้ชมครับตอนที่ผมประท้วงอยู่ที่ทำเนียบผมจำได้มีตำรวจไปแจ้งไปฟ้องศาลแล้วตัวอธิบดีศาลอาญาในยุคนั้นเป็นเพื่อนกับตำรวจระดับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรับเรื่องมานะฮะแล้วก็บอกว่าจะให้ประกันตัวหรือจะให้ถอนฟ้องโดยที่จำเลยทุกคนคือพวกแกนนำพันธมิตรไม่ว่าจะเป็นพลตรีจำลองศรีเมืองพิภพธงชัยสุริยไสยหรือว่าสมเกียรติพงษ์ไพบูลย์สมศักดิ์วงศ์สุขว่าถ้าจำเลยยอมรับและก็ปฏิบัติตามคำสั่งศาลคือว่าให้เลิกประท้วงออกจากทำเนียบรัฐบาลท่านผู้ชมครับพวกผมไม่ยอมเมื่อไม่ยอมแล้วผมทำไงพวกผมก็หนีสิหนียังไงล่ะพวกผมก็หนีอยู่ในทำเนียบไงตำรวจก็ไม่กล้าเข้ามาจับเพราะประชาชนล้อมพวกผมเป็นหมื่นๆคนจนกระทั่งคุณสุวัสดิ์อภัยภักดิ์อุทธรณ์คำสั่งไปถึงศาลอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์ถึงมีมติออกมาพิพากษาว่าสิ่งที่ตำรวจแจ้งความมาและขึ้นศาลชั้นต้นนั้นคดีข้อความอันนี้เลื่อนลอยเอามาใช้ไม่ได้พวกผมนี่ออกจากทำเนียบได้ท่านผู้ชมจำได้ไหมแล้วทำไมพลตรีจำลองศรีเมืองถึงถูกจับเพราะพลตรีจำลองศรีเมืองวันนั้นเป็นวันเลือกตั้งผู้ว่ากทมท่านบอกไม่เป็นไรสนธิผมถูกจับก็ถูกจับแต่ผมต้องไปเลือกตั้งพอท่านไปเลือกตั้งท่านเลยถูกจับไปเลยแต่พวกผมไม่ถูกรอจนกระทั่งคำสั่งศาลอุทธรณ์มายกคำสั่งของตำรวจออกและศาลชั้นต้นออกพวกผมเนี่ยออกไปได้เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณต้องการที่จะถูกจับคุณก็หนีไปสิคุณก็หลบไปไม่ให้เขาจับตัวคุณให้ได้แล้วคุณก็หาทางอุทธรณ์คำสั่งอันนี้จนกระทั่งศาลอุทธรณ์มีคำสั่งมาว่าให้คุณสามารถจะประกันตัวได้แต่คุณยื่นศาลมาแล้วนับไม่ถ้วนตั้งไม่รู้กี่ครั้งศาลก็ให้คำตอบไม่กี่ข้อแต่เป็นคำตอบที่ถูกต้องตามดุลพินิจยังฟังไม่ขึ้นไม่มีเหตุผลใหม่ใดออกมาที่จะทำให้ศาลต้องปล่อยตัวขอให้ยกคำร้องเพราะว่าคำสั่งที่สั่งไม่ให้ประกันตัวนั้นเป็นคำสั่งที่ชัดเจนเนื่องจากจำเลยทำผิดเงื่อนไขของการปล่อยตัวชั่วคราวครั้งแรกครั้งแล้วครั้งเล่าออกมาก็ยังทำผิดอีกจึงมีเหตุอันควรที่จะไม่ให้ประกันตัวอีกอย่างหนึ่งมีโอกาสมากที่จำเลยอาจจะหลบหนีเพราะว่าคนพวกนี้พร้อมจะหนีได้ละตอนนี้เราวางแผนที่จะหลบหนีด้วยเหตุนี้พวกนี้เลยเล่นแรงท่านผู้ชมครับการที่พวกนี้เล่นแรงในศาลมีคนหนุนหลังเอกสารขึ้นมาที่เขียนออกมานั้นก็ออกมา ผมไม่ทราบว่าใครเขียนคงไม่ใช่คุณพริษฐ์เขียนหรอกคุณพริษฐ์เขียนแล้วคุณพริษฐ์จะติดตัวไปได้ยังไงเพราะเขาค้นตัวไม่มีคงจะมีคนที่วันขึ้นพิจารณาคดีเนี่ยยัดเอกสารนั้นใส่มือคุณพริษฐ์แล้วก็ขึ้นมาพูดคุณพริษฐ์นี่ก็ประเภทหัวหมูทะลวงฟันหมูไม่กลัวน้ำร้อนไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เลยขึ้นบนพูดอย่างเดียวไม่พอก็เลยขึ้นบนเก้าอี้ท่านผู้ชมครับเห็นด้วยกับผมไหมที่ผมพูดตอนนี้ท่านผู้ชมเข้าใจแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นจากนี้ไปแล้วเนี่ยโอกาสที่คนพวกนี้จะอยู่อย่างสุขสบายไม่มีละใครก็ตามโดนคดีอีกต่อไปเนี่ยถ้ามี112ด้วยเนี่ยผมเชื่อว่าจะไม่ได้รับการประกันตัวเช่นกัน